วันนี้พบไออีกแล้วนะคะ วันนี้จะมารีวิวรถ ISUZU MU เซเว่น สามจุดศูนย์ CHOIZ ปี สองพันสิบสาม สีเทาเกียร์ออโต้คันนี้เลยค่ะ คุณผู้ชมคะสำหรับรถ ISUZU MU เซเว่น คันนี้นะคะแม็กนะคะคุณผู้ชมคะแม็กเป็นแม็กขอบ สิบเจ็ด นะคะคุณผู้ชมค่ะและยางเป็นยางใหม่นะคะคุณผู้ชมค่ะโอ้โหถือว่าพร้อมใช้งานเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะสำหรับสภาพรอบคันถือเป็นรถสภาพที่พร้อมใช้งานนะคุณผู้ชมค่ะสำหรับผู้ชมท่านไหนนะคะ ครอบครัวท่านไหนนะคะ ที่รักการเดินทางนะคะ โอ้คันนี้นี่ตอบโจทย์เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะเพราะมีแร็คหลังคาด้านบนด้วยนะคะ สามารถขนสัมภาระได้เยอะมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่กังวลเรื่องการถอยหลังนะคะหมดกังวลเลยนะคะ เพราะว่า ISUZU MU เซเว่น คันนี้ของเรานะคะ มีกล้องถอยหลังด้วยนะคะ ถือว่าโอ้โห ฟังก์ชันนี่ครบมากๆเลยใช่ไหมคะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวจะพาไปดูภายในค่ะ ว่าสภาพภายในจะดีขนาดไหนนะคะ ตามมาเลยค่ะ ISUZU MU เซเว่น คันนี้นะคะ ภายในนะคะเป็นเบาะหนังนะคะคุณผู้ชมค่ะสำหรับจอนะคะ จอเป็นจอ แอล ซี ดี Touch Screen นะคะ สามารถทั้ง ซี ดี เอ็ม พี สาม เสียบ เอ ยู เอ็กซ์ ได้เชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะคุณผู้ชมค่ะสำหรับคันนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะมีกล้องมองหลังกล้องถอยหลังด้วยนะคะ ถือว่าสะดวกสบายมากๆเลยนะคะสำหรับคุณผู้ชมนะคะ ที่นั่งเบาะด้านหลังนะคุณผู้ชมค่ะมีจอเพดานด้วยนะคะ ที่สำคัญค่ะคุณผู้ชมค่ะคันนี้นะคะ กว้างขวางและจุคนได้เยอะมากๆเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ ค่ะสำหรับรถ ISUZU MU เซเว่น สามจุดศูนย์ CHOIZ Super Titanium ปี สองพันสิบสาม เกียร์ออโต้สีเทาคันนี้ เป็นรถสภาพดี เป็นรถที่มีฟังก์ชันครบ ตอบโจทย์ครอบครัวที่รักการเดินทางคุณผู้ชมคะราคานะราคาอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะคุณผู้ชมค่ะคุณผู้ชมว่าราคานี้คุ้มมากๆเลยใช่ไหมคะสำหรับผู้ชมท่านไหนนะคะที่สนใจช่องทางติดต่อด้านล่างคลิปนะคะไอ้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กระดิ่งกริ๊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 งเป็นกำลังใจให้ไอ้ด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
Like we do it. No one can do it like we do it.